ตอนที่สองร้อยสามสิบสอง รังไหมแตกออก ตงเฉิงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเถาวัลย์ว่างเปล่าและสิ่งแปลกๆมากมายบุกเข้ามารบกวนจังหวะของผู้ฝึกฝนตงเฉิง เสียงกรีดร้องผสมกับเสียงต่างๆและเลือดที่ไหลลงสู่แม่น้ำก็ไหลนองไปด้วยเลือด อูเจอตงไม่ลังเลที่จะดำเนินการอีกต่อไปพลังของขอบเขตหลักของพลังพุ่งสูงขึ้นและเริ่มครอบคลุมอย่างเต็มที่ ตอนนี้เถาวัลย์ของเขาทรงพลังพลังเถาวัลย์นั้นทรงพลังมากและเขายังมีความสามารถในการควบคุมที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย การโจมตีของแก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์ในระดับปรมาจารย์ของดวงดาวได้กลายมาเป็นรังสีต่างๆที่แผ่กระจายไปในทุกทิศทางและสิ่งกีดขวางทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเขาถูกเช็ดออกให้สะอาด พลังศักดิ์สิทธิ์กำลังโหมกระหน่ำวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถูกปกคลุมท้องฟ้าและโลกอยู่ในแนวตั้งและแนวนอนและพลังกำลังต่อสู้อยู่ตลอดเวลา เถาวัลย์กรีดร้องเบื้องล่างพลังอันน่าสะพรึงกลัวกรีดร้องอย่างควบคุมไม่ได้เจตนาฆ่าอันน่าสะพรึงกลัวกำลังเดือดพล่านพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้พังทลายลงในอวกาศ เสียงดังก้องทุกสิ่งบนพื้นแตกสลายพังทลายระเบิดและหายไป ทุกอย่างหายไป ระหว่างสวรรค์และโลกมีเพียงอูเจ๋อตงและเถาวัลย์เท่านั้นที่ต่อสู้อย่างเมามัน ภายใต้การปกปิดของเขางูและความหวาดกลัวทุกชนิดก็หายไปอย่างรวดเร็วทุกอย่างถูกทำลายอย่างรวดเร็วและรู้สึกอยู่เสมอว่าพลังแห่งระดับจิตวิญญาณกำลังพังทลายและทำลายล้างต่อหน้าเขา ทุกสิ่งกำลังพังทลายทุกสิ่งกำลังสลายไป ร่างของอูเจอตงเร็วขึ้นเรื่อยๆลมหายใจในร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นใบหน้าของเขาซีดราวกับกระดาษดวงตาของเขาเริ่มคมชัดขึ้นและเหงื่อบนหน้าผากของเขาก็เริ่มลื่นไหล ในที่สุดเขาก็ทุบงูตัวใหญ่จนหมดด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเถาวัลย์ก็ถูกทุบเช่นกันเถาวัลย์กลายเป็นขี้เถ้าเถาวัลย์หายไปทุกอย่างหายไปกำลังจะตายกำลังทำลายล้าง อูเจอต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขารู้ว่าความแข็งแกร่งของเขามาถึงขีดจำกัดแล้วในครั้งนี้ หลังจากหายใจอีกสองสามครั้งเขาก็กลิ้งตัวลุกขึ้นยืนอีกครั้งฟื้นพละกำลังฟื้นอาการบาดเจ็บและฟื้นความแข็งแกร่งจิตวิญญาณของเขาสถานการณ์นี้กินเวลานาน แต่ภายในนั้นอาการบาดเจ็บของอูเจอตงดีขึ้นมากแม้ว่าจะยังคงร้ายแรงมากแต่เขาก็สามารถฟื้นตัวได้ประมาณเก้าชั้นและอย่างน้อยเขาก็สามารถใช้พลังของปรมาจารย์ได้ หลังจากฟื้นความแข็งแกร่งขึ้นมาเล็กน้อยอูเจอตงก็โจมตีอีกครั้งคราวนี้มุ่งหน้าสู่สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและพลังระดับปรมาจารย์ก็โจมตีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวเหล่านั้นอย่างกระทันหัน การโจมตีด้วยพลังของระดับปรมาจารย์สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวไม่สามารถต้านทานได้เลยและถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง ในขณะนี้ผู้ฝึกปฏิบัติของตงเฉิงมองไปที่เมืองของพวกเขาดูการต่อสู้ของพวกเขาที่ยุ่งเหยิงดูเพื่อนร่วมชาติของพวกเขาเสียสละอย่างต่อเนื่องดูเมืองถูกทำลายแต่พวกเขาไม่มีทางที่จะช่วยได้ที่นี่เท่านั้นที่จะดูได้ นี่คือชะตากรรมของพวกเขา พวกเขาทำได้แค่รออยู่ที่นี่จนกว่าความตายจะมาถึง หูหู เสียงคำรามแหลมดังมาจากระยะไกลและเสียงเต็มไปด้วยความโกรธและความขุ่นเคืองทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัว เสียงของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวดังก้องอยู่ในอากาศให้ตายเถอะผู้ฝึกในตงเฉิง เสียงของสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวดังก้องอยู่ในอากาศให้ตายเถอะบ้าไปแล้วผู้ฝึกตงเฉิงบ้าจริง สัตว์ที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งดังก้องอยู่ในอากาศให้ตายเถอะให้ตายเถอะ สิ่งมีชีวิตที่น่าหวาดกลัวทั้งสามประสานกันจนเต็มท้องฟ้าเหนือตงเฉิง เสียงทั้งสามนี้เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองไม่รู้จบ ผู้คนแห่งตงเฉิงเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าในระยะไกลเมื่อมองไปที่สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสามใบหน้าของพวกเขาก็ซีดลงมาก ผู้ฝึกตงเฉิงประณามผู้ฝึกตงเฉิงข้าสาปแช่งเจ้าสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสามคำรามอีกครั้ง ให้ตายเถอะบาปของเจ้าฝังลึกอยู่ในกระดูกของเจ้าลิขิตให้ไม่มีวันเกิดใหม่ลิขิตให้พระเจ้าลงโทษให้จบไม่สวย อะไร เจ้าผู้ฝึกหัดตงเฉิงเลวทรามข้าสาปแช่งเจ้า บ้าบ้าจริง ข้าสาปเจ้า ไม่มีใครจะมีตอนจบที่ดีและไม่มีใครจะมีตอนจบที่ดี บ้าจริง สัตว์ที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสามยังคงคำรามสาปแช่งราวกับว่าพวกเขาจะระบายความโกรธทั้งหมดออกมา ไม่ว่าพวกเขาจะใช้วิธีใดก็ตามตราบใดที่พวกเขาสามารถระบายความโกรธได้ตราบใดที่พวกเขาสามารถบรรเทาความโกรธได้เต็มใจที่จะทำอะไรก็ตาม เสียงที่น่าสะพรึงกลัวดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าและโลกทั้งใบก็สั่นไหวอย่างต่อเนื่อง หูหู สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเสียงเสียงเสียงคำรามแหบแห้งอีกครั้งและพวกเขาก็ตกอยู่ในความบ้าคลั่งโดยสิ้นเชิง สัตว์ที่หวาดกลัวจะถูกฆ่าสัตว์ที่กลัวจะถูกกลืนกินสัตว์ที่กลัวจะถูกฆ่าและสัตว์ที่กลัวจะถูกกลืนกินทีละคน ข้าไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานเท่าใดก่อนที่พวกเขาจะสงบลงเล็กน้อยทุกอย่างหายไปไม่มีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวบนดินแดนนี้มีเพียงความหายนะมีเพียงรอยฟกช้ำและมีเพียงสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนเท่านั้นที่คร่ำครวญร้องไห้และทุกข์ทรมาน อูเจอต้องถอนหายใจเขาใช้พลังวิญญาณมากเกินไป เขาเพิ่งฟื้นกำลังขึ้นมาและถูกสัตว์ที่น่ากลัวนี้ล่าช้าเป็นเวลานานและตอนนี้เขาเดินไม่ได้เลยด้วยซ้ำเขามองไปในระยะไกลดวงตาของเขารีลงเล็กน้อยและร่างของสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นในอากาศ ร่างนั้นมีขนาดยักษ์สูงสองเมตรและมีผมสีดำปกคลุมดวงตาคู่หนึ่งเปล่งประกายด้วยแสงสีเขียวและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออร่าที่เล็ดลอดออกมาจากสัตว์ประหลาดผมสีดำนี้ดูน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม อาสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวส่งเสียงคำรามสังหารไปทางอูเจ๋อตงและกระแทกร่างของมันราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่ อูเจ๋อตงใช้การโอนพื้นที่หลบในทันทีจากนั้นต่อยคู่ต่อสู้และพลังระดับปรมาจารย์ก็ระเบิดออกมา ตูม หมัดของอูเจอตงกระแทกเข้าที่หน้าอกของคู่ต่อสู้และพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็ทำให้เขาล้มลงโดยตรงและมีรอยแตกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่หน้าอกของสัตว์ประหลาดผมสีดำสัตว์ประหลาดผมสีดำส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนและมีรูขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่หน้าอกของมันและพลังอันน่าสะพรึงกลัวก็โหมกระหน่ำอยู่ข้างในทำให้ร่างกายของมันเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว พัฟ สัตว์ประหลาดผมดำล้มลงกับพื้นผมสีดำบนตัวของเขาแห้งเร็วเผยให้เห็นกระดูกที่อยู่ข้างใน อาสัตว์ประหลาดผมดำส่งเสียงร้องคมกริบมีควันดำออกมาจากปากมันเผาไหม้จิตวิญญาณของมันเองมันฟื้นตัวอย่างสิ้นหวังและมันต้องการที่จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามความเร็วของมันจะเทียบได้กับความเร็วของอูเจ๋อตงได้อย่างไร อูเจ๋อตงรีบไปที่ด้านข้างของมันในครั้งแรกและชกหัวทุบหัวของเขาจนแตก ตูม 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 หมัดแล้วหมัดแล้วหมัดแต่ละหมัดด้วยพลังทำลายล้างหมัดแล้วหมัดเล่าโจมตีหัวของสัตว์ประหลาดผมดำอย่างต่อเนื่อง ระเบิดหัวของเขาจนเละเทะระเบิดสมองและเลือดของมันไปทั่วสถานที่ อาเสียงร้องโหยหวนดังขึ้น ชีวิตของเพื่อนที่น่ากลัวคนนี้กำลังจางหายไปอย่างรวดเร็ว ร่างของอูเจอตงลอยออกไปอีกครั้งและหมัดอีกหมัดก็กระแทกไปที่หน้าผากของมันระเบิดหัวของมันและเลือดสีแดงสดก็ไหลเข้าไปในความว่างเปล่าย้อมพื้นที่ขนาดใหญ่ให้เป็นสีแดงย้อมดินทั้งหมดเป็นสีแดงย้อมทั่วทั้งพื้นที่ อูเจอตงยังคงตัดศีรษะในดินแดนตงเฉิงหลังจากสองวันสองคืนติดต่อกันความแปลกประหลาดของตงเฉิงก็มลายหายไปอย่างสิ้นเชิง แต่ในขณะนี้ความแวววาวที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าท้องฟ้าของตงเฉิงดูเหมือนจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยพลังอันกดขี่ทุกสิ่งระหว่างสวรรค์และโลกกำลังวิ่งและดึงออกไปอย่างรวดเร็วและกองกำลังจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังสลับกัน ปีศาจสีดำขนาดใหญ่ขึ้นมาบนท้องฟ้าเหนือตงเฉิงปีศาจนั้นมีขนาดใหญ่มากจนครอบคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าเพียงครึ่งหนึ่งของใบหน้าและดวงตาทั้งหมดเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ดวงตาดูเหมือนจะมีดาวเคราะห์กำลังจ้องมองเวลาและพื้นที่ของตงเฉิง ความกดดันสุดท้ายกำลังมา นั่นคืออะไรมหาอำนาจจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่นอกอาณาเขตต่างประหลาดใจในท้ายที่สุดมหาอำนาจเหล่านั้นทอดยาวหลายเวลาและอวกาศและปรากฏที่นี่ มหาอำนาจทั้งหมดที่อยู่นอกอาณาจักรรู้สึกแข็งแกร่งมากต่อพลังของฝ่ายเดียวและมันก็เหมือนกับการต่อสู้ที่ทำลายล้างน่ากลัวและสังหารด้วยพลัง มีใครรู้บ้างไหม เจ้าคิดว่านั่นคืออะไรมหาอำนาจหลายแห่งกำลังจับตาดูอยู่เพราะปีศาจสีดำตัวใหญ่ตัวนี้ตามมาด้วยกลุ่มเถาวัลย์อย่างใกล้ชิด เถาวัลย์ของเทพเจ้ามันกลายเป็นเถาของเทพเจ้ามันน่ากลัวเกินไป เป็นไปได้ไหมว่านี่คือเทพีแห่งเทพเจ้าบางคนคิดว่ามันเหลือเชื่อมากเขากลับมาที่นี่ได้ยังไง ข้าได้ยินมาว่าเขากำลังฆ่าอีกฝ่ายเป็นไปได้ไหมว่านี่คือการมาถึงของพลังของเขาที่สะท้อนถึงระดับสวรรค์นี่มันน่ากลัวเกินไป เป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นเทพีแห่งเทพเจ้าจริงๆเขาควรมาที่ตงเฉิงโดยตรงไม่ใช่ไปอีกฝั่งหนึ่งไปยังสถานที่เล็กๆเช่นตงเฉิงเขาจะไม่มาที่นี่ควรไปอีกฝั่งหนึ่ง ทำไมเขาถึงมาที่นี่ สำหรับอูเจอตงหรือเปล่ามีการคาดเดาทุกประเภท ใช่มันควรจะเกี่ยวข้องกับอูเจอตง ทุกคนต่างคาดเดาและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มหาอำนาจบางคนแอบเดาอยู่ในใจเป็นไปได้ไหมว่าตงเฉิงคนนี้มีพลังอันทรงพลังบางอย่างซึ่งทำให้เทพโกรธและส่งสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ไปยังตงเฉิง การคาดเดานี้ได้รับการยืนยันในไม่ช้า ครึ่งหนึ่งของใบหน้าดูน่ากลัวจนถึงขีดสุดจ้องมองไปที่ท้องฟ้าจ้องมองไปที่โลกราวกับว่าเป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวที่สุดระหว่างสวรรค์และโลก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะใบหน้าครึ่งหนึ่งนี้ติดอยู่กับดาวเคราะห์ดวงนี้ดวงตามองเห็นสวรรค์และโลกดวงดาวก็สะท้อนอยู่ในนั้นราวกับโลกแห่งสวรรค์ขึ้นขึ้นลงลงในดวงตาของเขาดวงอาทิตย์และดวงจันทร์หมุนวนเหล่าทวยเทพอยู่อาละวาดเจ้าคนกวนคนเก่าเติบโตขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วและเขาก็ประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆเจ้าคือใครอูเจอตงรู้สึกว่าเขาไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เจ้าเป็นใครข้าไม่รู้จักเจ้าแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักแต่เขาก็รู้สึกอยู่เสมอว่าใบหน้านั้นเล็งมาที่เขา ฮึมใบหน้าครึ่งหน้านี้ตะคอกอย่างเย็นชาและดวงตาของเขาเย็นชามากเจ้าคนนี้มีชีวิตชีวาจริงๆและแม้ว่าข้าจะลืมไปว่ามันน่าสนใจจริงๆดวงตาของเทพแห่งเทพเจ้านั้นเย็นชาอย่างยิ่งและดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวในดวงตาของเขาทุกสิ่งในโลกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดล้วนสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขา เจ้าคือใครอูเจอตงเห็นทุกสิ่งสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขาจู่ๆใจของเขาก็สั่นไหวเขาอดไม่ได้ที่จะถอยออกไปและมีลมเย็นพัดออกมาจากด้านหลังของเขา ฮ่าฮ่า เทพแห่งสวรรค์หัวเราะเสียงดังเสียงหัวเราะ ทำให้ความว่างเปล่าสั่นไหวและเสียงหัวเราะทำให้สวรรค์ทั้งเก้าและโลกทั้งสิบตกตะลึง ตูม สายฟ้าฟาดและฟ้าร้องบนท้องฟ้าและมือหยกสีขาวก็ทะลุทะลวงขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือจักรพรรดิตงเฉิงอย่างต่อเนื่องพลังของมือหยกนี้ทรงพลังมากจริงๆทรงพลังจนไม่อาจจินตนาการได้เวลาและพื้นที่ดูเหมือนจะบิดเบี้ยวมาที่เขาหมุนเร็วพลังเกินจินตนาการ ด้วยการยึดเกาะนี้เส้นชีวิตของตงเฉิงก็ถูกยึดไว้และโลกทั้งใบก็บิดเบี้ยวและรอยแตกก็ปรากฏขึ้นบนพื้น มือใหญ่เคลื่อนไปทางอูเจ๋อตง ไม่ว่าเจ้าจะจำได้หรือไม่แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีความหมายหากเจ้าสามารถให้ข้ากลับมาฆ่าเจ้าด้วยตนเองได้เจ้าจะเป็นเพียงคนเดียวในอดีต ตาย มือของเทพพันกันด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว ตูม เมื่ออูเจอตงกำลังจะเคลื่อนไหวในมุมหนึ่งของตงเฉิงซึ่งเป็นรังฟีนิกซ์อันไข่หยกก็ลอยขึ้นมาจากท้องฟ้าไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นไข่หยกแต่เป็นรังไหมหยกที่บินออกมาจากรังฟีนิกซ์ รังไหมหยกนี้เป็นต้นกำเนิดของรังนกฟีนิกซ์อมตะ ทันทีที่แหล่งกำเนิดปรากฏขึ้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกก็ถูกดึงดูดในเวลานี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดถูกกักขังโดยมีรูรับแสงขนาดใหญ่ล้อมรอบและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดถูกกักขัง เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในสวรรค์และโลกทั้งหมดก็เบิกตากว้างใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความตกตะลึง ในรังหยกมีเจตนาดาบเล็กน้อยและเจตนาดาบนั่นโปร่งใสกำลังเข้าใกล้ทางช้างเผือกและพื้นดินมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มือของเทพถูกตัดโดยตรง มือใหญ่กระแทกพื้นและมีหลุมลึกหลายพันเมตรปรากฏขึ้น เจตนาดาบนี้น่ากลัวเกินไปจริงๆมันเป็นแค่ดาบดูเหมือนว่าแม้แต่สวรรค์ก็จะถูกตัดขาดมันเป็นที่อุกอาจจริงๆมหาอำนาจหลายแห่งนอกอาณาจักรต่างตกตะลึงทีละคนนี้เป็นการโจมตีที่อยู่ยงคงกระพันความรู้สึกถูกทำลายระหว่างสวรรค์และโลกนั้นช่างอุกอาจและไม่อาจจินตนาการได้พลังอะไรขนาดนี้ ใคร การระเบิดของพลังอย่างกระทันหันทำให้ตำแหน่งของเขาตกตะลึงและทันใดนั้นพลังอันชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นซึ่งทำให้เขารู้สึกแย่มาก เจ้าเป็นใคร รังไหมหยกปะทุด้วยความฉลาดอันศักดิ์สิทธิ์อันแข็งแกร่งและตงเฉิงก็มีพลังแห่งการทำลายล้าง เจตนาดาบเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆความงดงามศักดิ์สิทธิ์เริ่มเปล่งประกายมากขึ้นเรื่อยๆเจตนาดาบเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆความงดงามศักดิ์สิทธิ์ภายในเริ่มมีสีสันมากขึ้น ดาบยาวพุ่งออกมาจากมันเปล่งออกมาความฉลาดอันศักดิ์สิทธิ์อันน่าตื่นตาความยิ่งใหญ่อันมหึมาแผ่ขยายออกไปราวกับเทพเจ้าได้ลงมา ตูม นี่คือ ทุกคนคิดว่ามันอุกอาจเป็นเขาได้ไหม จักรพรรดิ รังไหมหยกแตก ชายหนุ่มผู้งดงามเดินออกมาจากข้างในผมสีดำของเขาราวกับน้ำตกผิวของเขาขาวราวหิมะคิ้วของเขาราวกับภาพวาดหมึกดวงตาของเขาราวกับดวงดาว ริมฝีปากของเขาราวกับรูปร่างของเขาสง่างาม เขาเป็นเหมือนคนที่ได้ออกมาจากภาพวาดเขางดงามสวยมากและเขาก็สวยอย่างไม่น่าเชื่อ ตงฟาง ในที่สุดเจ้าก็ออกมาอูเจ๋อตงมองดูเขา เขาหันกลับไปมองอูเจ๋อตงและรอยยิ้มปรากฏที่มุมปากของเขา จบตอนที่สองร้อยสามสิบสอง ผู้เขียนเขียนจบแค่ถึงตอนนี้นะครับถ้าผู้เขียนมีต่อแล้วจะต่อให้ฟังอีกทีครับขอบคุณครับ